สวัสดีครับหนึ่งนะครับจากสามอ แทรคเตอร์นะครับวันนี้หนึ่งพามาชมสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ รถคลาสสิกที่สุดในเมืองไทยนะครับยี่ห้อ Ford นะครับก็มีตัว รุ่นนะครับตั้งแต่ตัว ห้าพัน นะครับหรือ หกพัน หรือ หกพันหกร้อย หรือถึง หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสน แปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับตัวรถพร้อมใบดันแล้วก็ผานหลังนะครับ อ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับสามอ แทรคเตอร์นะครับเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ขายนะครับอันนี้เป็นรถ Ford Ford แท้ๆเลยนะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับตัวนี้เป็นรถขายตามสภาพนะครับย้ำนะครับขายตามสภาพราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับตัวรถพร้อมใบดันแล้วก็ผานหลังนะครับหนึ่งชุดลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้นะครับหรือติดต่อทางช่องทางมันจะเป็น ไลน์ นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์มันจะเป็น Facebook หรือ YouTube สามอ แทรคเตอร์ นะครับสามารถชมรถตัวจริงได้นะครับลูกค้าอยากเข้ามาชมมาทดลองมาชมรถตัวจริงได้นะครับมี Ford เยอะแยะมากมายนะครับเป็นหลายสิบสิบคันนะครับให้ลูกค้าเลือกค่ะ เดี๋ยวพาชมนะครับตัวนี้จะเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับเสื้อลาย ยางหน้าจะเป็นสเปค สิบสองจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้แล้วก็ส่วนยอดล้อหลังจะเป็น สิบแปดจุดสี่ ขอบ สามสิบ นะครับได้เบียดถ่วงล้อหลังด้วยนะครับ พาชมด้านท้ายครับ อันนี้รถคือขายตามสภาพนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเราจะมีใส่เบาะให้นะครับติดตั้งระบบไฟเทสระบบการทำงานทั้งหมดนะครับแล้วก็หลังคาใส่ให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบนะครับมีเป็นสิบคันครับลูกค้าแล้วแต่ชอบเลยนะครับสามารถเข้ามาเลือกชมก่อนได้นะครับ อ่า รถ Ford นะครับ Ford แท้ๆเลยนะครับ นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับตัวนี้ มีหลากหลายคันครับลูกค้า อ่าพามาชมครับ เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงอะไหล่นะครับก็จะเป็น Ford ทุกชนิดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับของเรามีอะไหล่ครอบคลุมค่อนข้างครบวงจรเลยนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างได้นะครับหรือ มีรถคันเก่านะครับอยากจะตีเทิร์นแลกเปลี่ยนกับทางหนึ่งก็ยินดีรับนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดที่หารถไถฟอร์ดนะครับ อมตะที่สุดนะครับตัวนี้คลาสสิกที่สุดนะครับชื่อนี้ไม่ต้องห่วงการันตีเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ